สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะวันนี้ก็มาพร้อมกับน้องอะไรคะแนะนำตัวเลย
น้องปิ่นมณีค่ะ
น้องปิ่นมณี ปิ่นมณี ไม่ใช่แก้วมณีใช่ไหม
ไม่ใช่
งอกแงะไม่ใช่ใช่ปะ <laughs> วันนี้ปิ่นจะมาทำอะไร
ทำกระทงค่ะ
ทำกระทงอ่ะทำกระทงช่วงเทศกาลทำกระทงแบบนี้เราก็มาแนะวิธีการทำกระทง ของหนูพิเศษยังไงอ่ะ
เป็นกะลาค่ะ
อ๋อทำจากกะลา ถ้าเราไม่มีต้นกล้วย เราก็เอาใช้กะลาก็ได้ร้องเพลงกะลาได้ไหมเอ๊ะร้องเพลงขอทานได้ไหมเหมือนขอทานเลย
กะลา ไม่ได้
เปิดหม้อไม่มีร้องดิร้องดิ แหมนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็มีกะลานะคะ ไปเก็บมาจากไหน
เอาจากบ้านยายค่ะ
คราบน้ำยังอยู่เลย บ่งบอกถึงเพิ่งล้างมาอ่ะอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
มีดอกไม้
ดอกไม้
แล้วก็มีธูป
ธูปนะจ๊ะนี่
แล้วก็มีดินน้ำมัน
ดินน้ำมันค่ะ
แล้วก็กะลา
กะลา
แล้วก็ใบตอง
ใบตองนะจ๊ะอะไร
แล้วก็กรรไกร
กันไก่
แค่นี้
อ่ะเริ่มทำเลยทำไง เริ่มจากเอากะลาแล้วก็ใบตองมากรีด รอบๆก่อน ครูแนะนำว่าเราควรจะกระพือ ไอ้ใบตองเนี่ยให้มัน ออกไปก่อนนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่อ้าว เดี๋ยวซูมมาใกล้ๆเลยนะคะใช้กรรไกรระวังนะคะเด็กๆอย่างนี้ก็ได้ลูกนี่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  นี่เลยอ่ะ รับแล้วยังไงต่อจ๊ะ
ตัดค่ะ
เราพักกะลาไว้ก่อน ตัด
สวยงาม
เอาไว้ลองเพื่อให้กะลาสวยงามนะจ๊ะ
แล้วก็เอาไป
ปกปิด
ปกปิดรอยดำ
รอยดาว แล้วไงต่อ
ต่อไปแล้วก็
หัวขาดไม่ได้ยืน หัวขาดไหมหัวขาดเอาไม่ต้องยืนเอานั่ง
นำดินน้ำมันมาไว้ตรงกลาง
ดินน้ำมันมาไม่ตรงกลาง
ก็ใช้ธูปเทียน เอ้ยธูป
แล้วถูกปากกระทงนางแบบง่ายไปไหมเนี่ย
ง่ายมากค่ะครูสำหรับเด็กก็ทำได้
ง่าย โอ้เด็กๆก็ทำได้เนาะโอ้โห
อนุบาลก็ทำได้ค่ะครู
แล้วก็เราต้องใช้ฝีมือในการตกแต่งดอกไม้หน่อยใช่ไหมปิ่น อันนี้เป็นขั้นตอนยากที่สุดใช่ไหมคะ
ง่ายที่สุด
<laughs> แล้วก็ดอกไม้ใส่ นี่ นะจ๊ะเอ้า ลวงไปแล้ว ช่างมันเถอะเก็บยาก
ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ไหนเนี่ยเหรอ โอ้โหนี่กระทงกะลาของเด็กหญิงปิ่นไหนดูสิมาโชว์ นี่ ถ้าไม่มีความสามารถนี่ทำไม่ได้นะจ๊ะ เพราะมันยากมาก ใช่ไหมทุกคน
ใช่ พี่โบ
กระทงแบบของปิ่นนี่ยากไหมคะ
ยาก
แหม นางนำเสนอมากเลยนะคะกระทงกะลามันจะลอยไหมเนี่ย
ลอยค่ะหนูเคยลองแล้ว
เหรอโอ้เขาบอกเขามีประสบการณ์เคยเอาไปลอยแล้วใช่ไหมคะถ้าไงก็
หนูเคยเอามาเล่น
เด็กๆก็สามารถเอาไปทำได้นะจ๊ะอ่ะโชว์ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย